รองเท้าแฟชั่นหญิงเกรดพรีเมียมพร้อมส่งค่ะ หากท่านไหนอยากได้รองเท้าแฟชั่นหญิงสภาพดี พื้นดีไม่มีแกะลายตัดส้นทำพื้นนะคะ ต้องเลือก Footlongshoes เท่านั้นค่ะ Lady fashion shoe premium grade are ready to ship. If you are looking for good condition of used shoe, stylish, clean and ready to sell women fashion shoes, Footlongshoes is perfect choice. สำหรับแฟชั่นหญิงราคาส่งจะเริ่มต้นที่ขั้นต่ำ ห้าสิบ คู่ขึ้นไปนะคะ เกรดนี้จะส่งอยู่ที่คู่ละ หกสิบ ค่ะ หากสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งทางแชทได้นะคะ ที่ร้านสามารถจัดส่งได้ค่ะ หรือว่าสั่งเอาไว้แล้วก็มานัดรับที่หน้าร้านก็ได้นะคะ แนวนี้ก็จะมีคละเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้นสูงส้นเตี้ยแนวรองเท้าแตะค่ะ หากอยากได้แตะล้วนส้นเตี้ยล้วนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ The minimum wholesale order is fifty pairs. If you are interested, feel free to inquire for more details and place your order in chat. We can ship to your country such as Laos, Vietnam, Myanmar, Indonesia, Philippines, Malaysia. If you like my shop, please please follow my channel. Please thumb up or please heart. Thank you. หากชอบรองเท้าร้านนี้ยังไงฝากกดติดตามช่อง ฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ